เราสะดวกในการนั่งขัดสมาธิก็นั่งขัดสมาธิ สะดวกในการนั่งพับเพียบก็นั่งพับเพียบ แล้วแต่สะดวกไผมันนั่งให้สบาย พอเรานั่งเรียบร้อยนั่งสบายแล้ว <coughs> วางมือซ้ายลงตัก วางมือขวาทับลงบนมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ตั้งใจ เพื่อให้อารมณ์มันน้อยลง หลับตาไว้ แล้วตั้งใจใส่ที่หน้าท้อง เราดูอาการพองขึ้น อาการยุบลง นี่เป็นอาการของลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เราจะตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่ไม่ใช่ไปกำหนดรู้เอาตัวลม กำหนดเอาที่อาการของลม คอยไปกระตุ้น ทางในทำให้หน้าท้อง พองขึ้นและยุบลง เพราะฉะนั้นเราตั้งใจ หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆตั้งใจใส่ที่หน้าท้องไว้ ดูอาการพองขึ้นดูอาการยุบลง เห็นพองขึ้นเห็นยุบลง ตั้งสติตั้งใจดู ที่อาการพองขึ้นอาการยุบลง เอาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเป็นอารมณ์ของใจ เมื่อเราตั้งใจอยู่ที่อาการพองหนอยุบหนอ เราทำใหม่มันอาจจะหลงไปบ้าง เดี๋ยวก็หลงไปซะแล้วก็ภาวนาว่าหลงหนอหลงหนอ สองครั้งหรือสามครั้งแล้วก็ทิ่มอาการหลงแล้วก็กลับเข้ามาตั้งใหม่ หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆเป็นการกระตุ้นเป็นการสร้างความเพียร ให้แน่นหนาขึ้น ดูอาการพองขึ้นยุบลง คือเก่า เอาพองหนอยุบหนอเป็นอารมณ์ ลางเทื่ออาจจะคิดไปซะอย่างอื่น ใจก็บ่อยู่ในพองนุบแล้วมันก็ไปเห็นอย่างอื่นแล้ว เราก็กำหนดรู้ว่าคิดหนอคิดหนอสองครั้งหรือสามครั้ง แล้วก็ทิ่มความคิดนั้นไปมาตั้งใจใหม่ สูดลมเข้ายาวๆปล่อยออกยาวๆเอาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเป็นอารมณ์คือเก่า เพราะฉะนั้นอารมณ์อะไรก็ตามเมื่อมันมากระทบแล้ว ทำให้พองหนอยุบหนอ หายไป พอใจเราไปติดกับอารมณ์อื่นแล้ว เรากำหนดรู้อารมณ์นั้นแล้ว แล้วก็ทิ่มอารมณ์นั้นกลับเข้ามาตั้งที่อารมณ์เดิม คือพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ เพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลทุกลมเข้าลมออก เมื่อเราใส่ใจตั้งใจเกิดเป็นบุญเกิดเป็นกุศล ในการนั่งหายใจเข้าหายใจออก ได้บุญได้กุศลเกิดทุกลมหายใจเข้าออก อารมณ์อย่างอื่นมากระทบแล้วกำหนดรู้และทิ่มไป กลับเข้ามาตั้งที่อารมณ์เดิมคือพองหนอยุบหนอ เอาอยู่จังสั้น ร้อยหนพันหน เอาตั้งอกตั้งใจเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เพื่อทำให้จิตใจเป็นสมาธิมั่นคง อยู่ในอารมณ์คือพองหนอและยุบหนอ เอาขอทุกท่านตั้งอกตั้งใจ จะใช้เวลา พอสมควรประมาณสัก10 นาที